กัปตันกีนิวเตรียมที่จะสลับร่างกับเบจิต้าแต่โกคูบินเข้ามาตรงกลางในวินาทีสุดท้ายเพื่อรับลำแสงในกระบวนการฟื้นร่างกายกลับคืนมาแต่ต้องแลกมาด้วยอาการสะบักสะบอมปางตายในความพยายามครั้งสุดท้ายโกคูปล่อยพลังคลื่นเต่าใส่กีนิวแต่ก็พลาดและทำอะไรไม่ถูกด้วยความโกรธแค้นเบจิต้าจึงเอาชนะกีนิวอย่างโหดเหี้ยมแต่กีนิวไม่สู้กลับทำให้โกคูรู้ทันทีว่าเขากำลังวางแผนที่จะเปลี่ยนร่างกับเบจิต้าโกคูพยายามเตือนเบจิต้าแต่ก็ไร้ประโยชน์ในที่สุดเบจิต้าก็โยนกีนิวขึ้นไปบนฟ้าโดยที่กีนิวก็เตรียมตัวสำหรับท่าไม้ตายเดิมอีกครั้งแต่คราวนี้โกคูสังเกตเห็นกบที่อยู่ใกล้ๆจึงโยนมันไปทางเบจิต้าขณะที่ลำแสงเข้ามาหาเขา แสงสีขาวที่คุ้นเคยส่องลงมาจากท้องฟ้าแต่เมื่อมันจางหายไปปรากฏว่ากีนิวอยู่ในร่างของกบในขณะที่ร่างเก่าของกีนิวเริ่มกระโดดไปรอบๆด้วยสมองของกบ เบจิต้าอยากจะเหยียบกีนิวในร่างของกบแต่โกคูก็โน้มน้าวไม่ให้ทำและเบจิต้าก็ปล่อยให้กีนิวมีชีวิตอยู่การมีชีวิตอยู่ภายในร่างของกบก็ทรมานมากพอแล้ว เมื่อรู้ว่าฟรีเซอร์อาจกำลังใกล้เข้ามาเบจิต้าจึงพาโกคูโกฮังและคุริลินเข้าไปในยานอวกาศของฟรีเซอร์โดยที่วางโกคูไว้ในเครื่องจักรทางการแพทย์เพื่อรักษาอันนี้เป็นโมเดลรุ่นเก่าเนื่องจากเบจิต้าเพิ่งทำลายโมเดลใหม่ไปเมื่อไม่นานมานี้แต่มันก็ใช้ได้ผลกับโกคูเช่นกันเบจิต้ายังจัดหา Battle Armor ให้กับโกฮังและคุริลินซึ่งพวกเขาสังเกตเห็นว่ามีความยืดหยุ่นและทนทานอย่างยิ่งและพวกมันยังสวมได้เหมือนถุงมืออีกด้วยชุดเกราะสามารถขยายได้จนถึงจุดที่ใส่ได้เกือบทุกขนาดและเป็นแบบเดียวกับที่เบจิต้าใส่ตอนต่อสู้กันบนโลกซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเสื้อผ้าของเบจิต้าจึงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ในขณะที่อยู่ในรูปลิงยักษ์ คุริลินแสดงความประหลาดใจและถามเสียงดังว่าทำไมศัตรูถึงมีของดีอยู่เสมอขณะที่กำลังทดสอบชุดสูทใหม่คุริลินสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเบจิต้าซึ่งดูเหมือนจะทำหน้าตาปวดขี้เบจิต้าปฏิเสธเรื่องนี้ว่าไม่ได้ปวดขี้เว้ย ขณะที่โกคูรักษาตัวคุริลินตัดสินใจไปเยี่ยมผู้เฒ่าสูงสุดเพื่อขอรหัสผ่านในการขอพรดราก้อนบอลโดยสั่งให้โกฮังรออยู่ที่นี่เขาจะไปคนเดียวเองแล้วตอนนี้ก็จบลงฟรีเซอร์ต่อยเนลที่ท้องด้วยแขนขวาในตอนนี้โกหกที่บอกว่าจะใช้แต่แขนซ้ายเท่านั้นตอนนี้เนลมีเลือดสองสีทั้งสีแดงและสีม่วง